สวัสดีคุณครูทุกท่านค่ะ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่หลักสูตรครูไทยยุคใหม่เข้าใจการเงิน โดยฝ่ายส่งเสริมความรู้ทางการเงินธนาคารแห่งประเทศไทย โดยในวันนี้นะคะเราจะมาเรียนรู้เกี่ยวกับเรื่องของการรู้ทันดิจิทัลและภัยทางการเงินกันค่ะ ซึ่งภัยทางการเงินนะคะ หลายๆคนอาจจะสงสัยว่าทำไมเราจะต้องเรียนรู้เรื่องภัยทางการเงินด้วย มันเกี่ยวข้องอย่างไรเกี่ยวกับการเข้าใจการเงินใช่ไหมคะนอกจากการที่เราจะมีทักษะหรือความรู้เกี่ยวกับการวางแผนทางการเงินที่ดีแล้ว อาจจะยังไม่เพียงพอนะคะ เกิดวันใดวันหนึ่งเราพลาดท่าเสียทีไปเจอกับภัยทางการเงินเข้า และเราไม่มีความรู้ที่เพียงพอ เราก็อาจจะตกเป็นเหยื่อ แล้วก็สูญเสียเงินจากการวางแผนการเงินที่ดีมาก็ได้นะคะ ซึ่งในวันนี้นะคะ เรื่องที่เราจะมาเรียนรู้กันมีด้วยกันทั้งหมด สาม หัวข้อค่ะ หัวข้อแรกนะคะ รู้ทันกลอุบายภัยทางการเงินค่ะ หัวข้อที่สอง ป้องกันได้ไม่ให้ตกเป็นเหยื่อค่ะ และหัวข้อที่สามค่ะ รู้ว่าเสียหายต้องทำอย่างไร เราไปดูกันดีกว่าค่ะ หัวข้อแรกนะคะ รู้ทันกลอุบายภัยทางการเงินค่ะ หัวข้ออันนี้จะพูดถึงภาพรวมนะคะ ของภัยทางการเงินว่าทุกวันนี้นะคะ เขามีกลอุบายอะไรบ้างมาหลอกเรานะคะ ชวนมาดูสถิติกันนิดนึงค่ะ ว่าภัยทางการเงินนี้จากรายงานสรุปข้อร้องเรียนจากศูนย์คุ้มครองผู้ใช้บริการทางการเงินธนาคารแห่งประเทศไทยในปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะคะ มีประชาชนร้องเรียนกันเข้ามาค่ะว่ามีผลิตภัณฑ์ทางการเงินต่างๆที่เขาถูกหลอกลวงไปนะคะ สาม ผลิตภัณฑ์ที่ถูกหลอกลวงมากที่สุดมีอะไรกันบ้างเราไปดูกันค่ะ ผลิตภัณฑ์แรกนะคะ สินเชื่อค่ะ ก็คือส่วนใหญ่มิจฉาชีพนะคะ จะหลอกว่าจะให้เงินกู้นะคะ หรือช่วยเหลือเพื่อที่จะให้เราได้เงินกู้นะคะ ผลิตภัณฑ์ที่สองค่ะ เงินฝาก เงินโอน แล้วก็เช็คนะคะ อันนี้ส่วนใหญ่ก็จะหลอกให้เราโอนเงินไปนั่นแหละค่ะ เกิดขึ้นทางช่องทางออนไลน์เป็นส่วนใหญ่นะคะ แล้วก็ผลิตภัณฑ์สุดท้ายค่ะ ผลิตภัณฑ์อื่นๆ ยกตัวอย่างก็เช่นการจ่ายเงินซื้อสินค้าออนไลน์นะคะ ไปกับแม่ค้าออนไลน์ที่ไม่มีตัวตนจริงๆนะคะ ซึ่งนอกจาก สาม ผลิตภัณฑ์นี้นะคะ ถ้าพูดโดยภาพรวมแล้วเนี่ย ภัยทางการเงินนะคะ ก็จะมี เก้า มุกอยู่ด้วยกันนะคะ ที่เขามักจะหลอกลวงเหยื่อนะคะ อย่างแรกเลยก็จะเป็นเรื่องของการหลอกให้ลงทุนนะคะ อ้างช่วยเหลือเรื่องสินเชื่อได้นะคะ หลอกให้รักแล้วก็จากไป อันนี้เราจะเรียกกันว่า romance scam นะคะ หรือว่าจะเป็นการอ้างนะคะว่าให้แลกกับเงินก้อนโตนะคะ โดยเราจะต้องโอนเงินไปก่อนนะคะ หรือว่าจะเป็นร้านค้าปลอมนะคะ ร้านค้าปลอมอันนี้ก็จะเป็นแม่ค้าออนไลน์ที่ปลอมตัวนะคะ ว่ามีร้านค้าอยู่จริง มีสินค้าอยู่จริง หลอกขายสินค้านั่นเองนะคะ ถัดมาค่ะ หลอกร้านนะคะว่าโอนเงินแล้ว อันนี้ก็คือเป็นลูกค้าปลอมเช่นเดียวกันนะคะ มิจฉาชีพคือแปลงได้นะคะ เป็นทั้งแม่ค้าออนไลน์แล้วก็ลูกค้าออนไลน์นะคะ ถัดมาค่ะ ลวงหลอกนะคะ ขอข้อมูลส่วนตัวไปนะคะ จาก ระบบออนไลน์ต่างๆของเราที่เราเข้าไปเชื่อมต่อนะคะ หรือถัดมาค่ะขโมยบัตรเครดิตหรือบัตรเดบิตไปเนาะอันนี้ก็จะเป็นภัยที่แบบว่าเกิดขึ้นมาอย่างช้านานแล้วเนาะถ้าเกิดว่าเราทำบัตรต่างๆเหล่านั้นหล่นหายนะคะ แล้วก็สุดท้ายค่ะอ้างเป็นคนรู้จักนะคะ อันนี้มักจะสร้าง account หรือบัญชีโซเชียลมีเดียขึ้นมานะคะ แล้วก็ใช้รูปใช้ชื่อที่เป็นคนรู้จักของเรานะคะ แล้วก็จะทักแชทมาขอให้เราโอนเงินไปหรือว่าหลอกลวงเราด้วยกลวิธีต่างๆนั่นเองนะคะ ซึ่งถ้าเราสังเกตให้ดีนะคะ กลอุบายเหล่านี้นะคะ มิจฉาชีพก็มักจะมาผ่านช่องทางออนไลน์เป็นหลักเนาะ เพราะว่าเราอยู่ในยุคดิจิทัลใช่ไหมคะ เป็นยุคที่ทุกๆอย่างนะคะ อยู่บนโลกออนไลน์ เพราะฉะนั้นมิจฉาชีพก็มีโอกาสที่จะเข้าถึงตัวเราได้มากยิ่งขึ้นนะคะ ทีนี้เรามาดูสถิติเพิ่มเติมกันค่ะ จากรายงานของ ศูนย์ประสานงานการรักษาความปลอดภัยระบบคอมพิวเตอร์ประเทศไทยหรือไทยเซิร์ตนะคะ อันนี้เป็นการรายงานเกี่ยวกับกรณีที่เกิดภัยทางไซเบอร์เกิดขึ้นนะคะ ว่ามีภัยที่เกิดขึ้นอะไรบ้างนะคะ ในที่นี้ขอยกตัวอย่าง สาม ภัยด้วยกันนะคะ แล้วก็ยกตัวอย่างให้เห็นเป็นเป็นสถิตินะกันนะคะ ว่าเกิดขึ้นตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยหกสิบสอง จนถึงปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะคะ โดยภัยแรกนะคะที่ที่อยากให้ทุกคนรู้จักกันเราเรียกว่า intrusion attempts นะคะ ซึ่งอันนี้ก็คือภัยที่เกิดจากการพยายามเจาะเข้าระบบนะคะ ด้วยการพยายามเดาค่ะ ตัวแฮกเกอร์เขาจะพยายามเดา username หรือ password นะคะ เพื่อที่จะพยายามเข้าสู่ระบบต่างๆนะคะ โดยที่ไม่ให้เจ้าตัวรู้ตัวนะคะ ภัยถัดมาค่ะ ภัยที่สองนะคะ เรียกว่า malicious code นะคะ หรือว่าภัยจากการสร้างหรือปล่อย malware นะคะ เข้าไปในระบบเพื่อสร้างความเสียหายให้กับระบบนะคะ หรือพูดง่ายๆก็คือตัวอันนี้นะคะ ก็จะเป็นการ ฝังเข้าไปอยู่ในอุปกรณ์สื่อสารของเรานะคะ ไม่ว่าจะเป็นโทรศัพท์หรือว่าเป็นเครื่องคอมพิวเตอร์ เครื่องโน้ตบุ๊กต่างๆนั่นเองนะคะ ตัว malware จะมีหน้าที่เป็นตัวดักจับนะคะข้อมูลต่างๆที่ผู้ใช้งานอุปกรณ์เหล่านั้นเนี่ยพยายามจะกรอกข้อมูลอะไรเข้าไป malware ก็จะสามารถดึงข้อมูลเหล่านั้นเอาไปใช้ในการทำธุรกรรมต่างๆ แล้วก็หลอกดึงเงินของเราไปได้นั่นเองนะคะ ถัดมาค่ะภัยที่สามค่ะที่เรียกว่า fraud นะคะ ก็คือการสร้างเว็บไซต์หรืออีเมลหรือแอปพลิเคชันปลอมนะคะ หรือเรียกกันอีกชื่อหนึ่งที่เรามักจะได้ยินกันอยู่บ่อยๆนะคะ เรียกว่า phishing ค่ะ ซึ่งภัยตัวนี้นะคะเขาก็จะอย่างที่บอกค่ะ สร้างหน้าเว็บไซต์ขึ้นมาอีเมลหรือแอปพลิเคชันปลอมนะคะ เพื่อหลอกเอาข้อมูลของเหยื่อไปค่ะ จากสถิตินะคะ เราจะเห็นได้ว่าในปีแรกนะคะ อย่างปี สองพันห้าร้อยหกสิบสอง เนี่ย ภัยที่เกิดขึ้นมากที่สุดเลยนะคะ ก็จะเป็นภัยอย่างพวก phishing ใช่ไหมคะ แต่ในช่วงปี สอง ปีถัดมานะคะ ตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม จนถึงปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ภัยที่เกิดขึ้นแซงหน้าตัว phishing ขึ้นมานะคะ นั่นก็คือภัย malicious code นะคะ หรือว่าภัยที่ ตัวมิจฉาชีพเนี่ยเขาสร้าง malware ขึ้นมาแล้วก็ฝังอยู่ในระบบของเรานะคะ เพื่อเข้ามาหลอกข้อมูลแล้วก็ดึงเอาข้อมูลต่างๆออกไปค่ะ ซึ่งจากสถิติที่พูดมานะคะ หลายๆคนอาจจะ อุ๊ย ทำไมมันเยอะจังเลย ฉันจะรู้ได้ยังไงว่าภัยมันจะมาแบบไหนบ้าง ไม่ต้องตกใจไปค่ะ วันนี้สรุปภาพรวมมาให้ดูกันนะคะ ว่ากลอุบายภัยทางการเงินเนี่ย ที่มิจฉาชีพมักจะหลอกใช้เนี่ย ภาพรวมแล้วมีอยู่ไม่กี่อย่างด้วยกันค่ะ อย่างแรกเลยนะคะ ขู่ให้กลัวค่ะ เขาจะทำให้เรารู้สึกกลัว รู้สึกว่าเอ้ย มันจะเกิดความเสียหายเกี่ยวกับเรานะ จะเร่งให้เราไปทำธุรกรรมทางการเงินอะไรบางอย่าง จนสุดท้ายเราก็เผลอโอนเงินไปให้มิจฉาชีพนั่นเองนะคะ ส่วนกลอุบายถัดมาค่ะ กลอุบายที่สองคือการลวงให้เชื่อนะคะ กลอุบายนี้มิจฉาชีพค่ะ เขาจะพยายามอ้างอะไรก็แล้วแต่นะคะ ให้ดูมีความน่าเชื่อถือค่ะ เพื่อหลอกให้เราเชื่อนะคะ แล้วก็จะล้วงข้อมูลสำคัญของเราไป หรืออีกทางนึงเขาก็มักจะหลอกให้เราไปร่วมลงทุนอะไรสักอย่างหนึ่งนะคะ พอเราโอนเงินไปให้แล้ว เขาก็มักจะเชิดเงินหนีไปค่ะ แล้วก็กลอุบายที่สามนะคะ กลอุบายหลอกให้ดีใจค่ะ อันนี้มิจฉาชีพจะมาในรูปแบบของ คนที่มาให้ผลตอบแทนหรือว่าให้ประโยชน์กับเราเนาะ ส่วนใหญ่เขาก็จะอ้างว่าอย่างเช่นเราจะได้รับเงินรางวัลหรือเราจะได้รับเงินภาษีคืนนั่นเองนะคะ ถ้าเกิดว่าเราตื่นเต้นดีใจอยากที่จะได้เงินรางวัลหรือเงินก้อนคืนมานะคะ เราก็อาจจะพลาดโอนเงินไปให้มิจฉาชีพเช่นเดียวกันค่ะ แล้วก็กลอุบายสุดท้ายนะคะ อ้างว่าจะช่วยเหลือได้ค่ะ กลอุบายนี้มิจฉาชีพเขาก็จะใช้ความต้องการของเรานะคะ ยกตัวอย่างเช่นในช่วงที่ผ่านมาที่เป็นสถานการณ์การแพร่ระบาดของโควิดใช่ไหมคะ คนส่วนใหญ่ก็ตกทุกข์ได้ยากเนาะ มิจฉาชีพเขาก็จะเห็นช่องว่างตรงนี้นะคะ เพื่อใช้ความต้องการของเหยื่ออันนี้แหละที่ต้องการหาเงินมาลงทุนหรือประทังชีวิตไปใช่ไหมคะ เขาก็จะเอาช่องว่างตรงนี้มาอ้างนะคะ แล้วก็บอกว่าจะช่วยเหลือให้เรามีเงินก้อนหรือมีเงินกู้มา มา มาใช้ต่อได้นั่นเองนะคะ ย้ำกันอีกครั้งแล้วกันนะคะ ภาพรวมทั้งหมดของกลอุบายที่มิจฉาชีพมักจะใช้ในการหลอกเหยื่อนะคะ มีด้วยกันสี่หัวข้อนะคะ อันแรกเลยขู่ให้กลัว ลวงให้เชื่อ หลอกให้ดีใจ และสุดท้ายค่ะ อ้างว่าช่วยเหลือได้นั่นเองค่ะ ค่ะ แล้วก็วันนี้นะคะ หลังจากที่เราพอจะทราบไปคร่าวๆแล้วว่ากลอุบายของภัยทางการเงินนะคะ ที่มิจฉาชีพมักจะใช้มีอะไรกันบ้างเนาะ เดี๋ยวเรามาดูกันต่อดีกว่าค่ะว่าภัยทางการเงินที่มักจะพบเจอได้บ่อยสี่ประเภทนะคะ มีอะไรกันบ้างค่ะ อย่างแรกเลยนะคะ แก๊ง call center ค่ะ ภัยที่สองนะคะ สินเชื่อออนไลน์ปลอมค่ะ ภัยที่สาม แชร์ลูกโซ่นะคะ หลอกให้ลงทุนค่ะ และภัยสุดท้ายภัยที่สี่ค่ะ หลอกขอข้อมูลส่วนตัวค่ะ เรามาดูกันดีกว่าค่ะว่าภัยแต่ละประเภทนั้นเขามีกลอุบายและรายละเอียดของการหลอกลวงยังไงบ้างนะคะ อย่างแรกค่ะ เริ่มกันที่แก๊ง call center เลย ฟังอย่างนี้แล้วหลายๆท่านอาจจะสะดุ้งใช่ไหมคะ เพราะว่าตัวเองก็อาจจะเคยรับสายมาแล้วบ้าง หรือว่าอาจจะเคยมีคนรู้จักนะคะ ที่เคยได้รับสายจากแก๊ง call center กันมาแล้ว แก๊ง call center มีลักษณะยังไงบ้างนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันที่คลิปวิดีโอนี้กันดีกว่าค่ะว่าเขาใช้วิธียังไงนะคะ ล่อหลอกยังไงให้เราเกิดอารมณ์ร่วมและเราพลาดท่าเสียทีตกเป็นเหยื่อนะคะ เราไปรับชมกันเลยค่ะ
ความโลภถูกข่มขู่ ความกลัว หลงเชื่อ ตกใจ ขาดสติ ความรู้ไม่เท่าทัน เป็นสาเหตุให้เงินในบัญชีธนาคารที่คุณสะสมมาทั้งชีวิตหายเกลี้ยงไปในพริบตา
บัญชีของท่านถูกอายัดเรียบร้อยแล้วต้องรีบแก้ไขค่ะ
ท่านได้รับเงินรางวัลจากการสุ่มตัวอย่างค่ะ
จริงเหรอ
จากบริษัทประกันชีวิตญาติท่านเพิ่งเสียชีวิตท่านได้รับเงินประกันสามล้านบาทค่ะ
ลุงสามารถกู้เงินจากธนาคารได้แล้วนะคะ
เยี่ยมเลยครับ
จากธนาคารแห่งประเทศไทยค่ะบัตรเครดิตของท่านถูกอายัดเรียบร้อยแล้วค่ะ
ฮะ แต่ผมไม่เคยมีบัตรเครดิตนี่ครับ
มีคนแอบอ้างเป็นตัวคุณไปทำบัตรเครดิตซึ่งพัวพันกับคดียาเสพติดค่ะ
ฮะ
อ้าวจะให้
แล้วจะ
แล้วจะต้องทำไงดีล่ะ
ทำยังไงล่ะคะ
ให้ผมทำ
ต้อง
คะเนี่ย
ยังไงล่ะครับ
ยืนยันข้อมูลส่วนตัวมาตรวจสอบก่อนค่ะ
ค่ะค่ะเดี๋ยวจะรีบทำอย่างนี้ละค่ะ
จะรับรางวัลใหญ่ก็ต้องเสียค่าภาษีก่อนนะคะ
ได้รับเงินประกันแน่นอนค่ะแต่ต้องจ่ายอีกสองงวดที่เหลือเอง
โอ้ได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 ้
ได้ค่ะได้
ค่ะ
ลุงกู้ได้แน่ค่ะ
ค่ะ
ถ้ามีผู้ใหญ่ช่วย แต่ต้องมีค่าใช้จ่ายนะคะ
มีค่าใช้จ่ายเออได้ได้ได้ครับได้
ต้องมีการโอนเงินมาตรวจสอบทุกบัญชีเลยนะคะ
ไม่มีใครโอนไปแล้วได้เงินคืนเลยจากการถูกหลอกของแก๊งคอลเซ็นเตอร์ไม่ใช่เรื่องเล็กๆ
ครับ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 ได้ครับผม
ไม่กลัวไม่ได้อีกแล้ว มีสติอย่าเชื่อง่าย หวงข้อมูลตรวจเตือนสายด่วน หนึ่งเก้าหนึ่ง หนึ่งห้าเก้าเก้า ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง
รู้ทันภัยป้องกันได้ด้วยตัวคุณ
จากคลิปวิดีโอนะคะเราก็พอจะเห็นแล้วเนาะว่ามิจฉาชีพเขาใช้วิธีล่อลวงล่อหลอกเรายังไงบ้างใช่ไหมคะซึ่งส่วนใหญ่อย่างที่บอกไปเลยค่ะว่าเขาจะพยายามกระตุ้นนะคะให้เราเกิดอารมณ์ร่วมค่ะไม่ว่าจะเป็นการตื่นเต้นดีใจกลัวนะคะหรือว่าอ้างว่าจะช่วยเหลือเราได้นะคะแต่สุดท้ายเนี่ยสิ่งที่ตามมาที่เขาอยากจะให้เราทำมากที่สุดก็คือการให้เราโอนเงินไปนั่นเองนะคะ ซึ่งรายละเอียดที่แก๊ง call center มักจะใช้นะคะวันนี้เรามีตัวอย่างมาให้ดูกันค่ะ อย่างแรกเลยนะคะก็คือเขามักจะอ้างให้เราตกใจกลัวว่าเราเนี่ยมีส่วนเกี่ยวข้องหรือพัวพันเกี่ยวกับพวกคดียาเสพติดหรือคดีการฟอกเงินนะคะซึ่งบัญชีของเราเนี่ยมันไปร่วมอยู่ในคดีนั้นด้วยเขาก็อาจจะบอกว่าให้เราโอนเงินไปก่อนเพื่อที่เขาจะมีการตรวจสอบบัญชีของเรานะคะ ถัดมาที่เขามักจะอ้างกันนะคะอันที่สองก็คือหลอกให้ดีใจเขาจะบอกว่าเราเป็นผู้โชคดีนะคะได้รับรางวัลใหญ่หรือว่าได้รับเงินคืนภาษีค่ะซึ่งการที่เราจะได้รับรางวัลเงินก้อนอันนั้นนะคะเขาก็มักจะอ้างว่าให้เราต้องโอนเงินไปก่อนเป็นค่าเสียภาษีเนาะ ถัดมาค่ะก็คือเป็นการหลอกว่าโอนเงินมาผิดค่ะเขาจะโทรมาหาเราแล้วก็บอกว่าโอนเงินมาผิดช่วยโอนกลับให้หน่อยนะคะซึ่งในความเป็นจริงถ้าเราเจอกรณีแบบนี้นะคะอย่าโอนกลับไปเด็ดขาดค่ะให้เราติดต่อธนาคารที่เป็นธนาคารต้นทางของบัญชีของเรานะคะเพื่อให้ธนาคารของเราเนี่ยไปติดต่อกับธนาคารของผู้ที่เขาแจ้งว่าเขาโอนเงินผิดมาอีกทีนึงนะคะ ถัดมาค่ะอีกอันนึงที่เขามักจะใช้ในการหลอกลวงนะคะนั่นก็คือการที่เขาหลอกให้กลัวค่ะอันนี้เขาก็จะบอกว่าเราอ่ะถูกใบสั่งนะคะซึ่งใบสั่งอาจจะเป็นจอดรถผิดที่นะคะหรือว่าเกินความเร็วหรืออะไรอย่างเงี้ยที่เขาจะอ้างเราได้นะคะเขาก็มักจะปลอมตัวเป็นเจ้าหน้าที่ตำรวจหรือเจ้าหน้าที่หน่วยงานรัฐที่เขาจะดำเนินคดีกับเราเราถ้าเกิดเราตกใจเขาก็จะพาเราไปสู่ขั้นตอนที่ให้เราโอนเงินไปอีกอยู่ดีนั่นเองนะคะ ถัดมาค่ะที่มิจฉาชีพมักจะใช้หลอกนะคะ เขาก็จะบอกว่าบัญชีของเรานะคะกำลังจะถูกอายัดนะคะ หรือว่าเราเป็นหนี้บัตรเครดิตแบบจำนวนมากเลยนะคะ หรือว่ามีคนแอบอ้างเอาข้อมูลของเราไปนะคะ แล้วก็ไปเปิดบัญชีหรือว่าไปสมัครบัตรเครดิต แล้วก็ทำให้เราเป็นหนี้นั่นเองนะคะ แล้วก็กลลวงสุดท้ายนะคะที่แก๊ง call center มักจะใช้นะคะ เขามักจะอ้างว่ามีพัสดุตกค้างนะคะ อยู่ที่ไปรษณีย์หรือบริษัทขนส่งนะคะ หรือมากไปกว่านั้นเขามักจะบอกว่าเป็นสินค้าที่ส่งมาจากต่างประเทศนะคะ อยู่ที่กรมศุลกากร เราจะต้องโอนเงินค่าธรรมเนียมหรือค่าบริการอะไรบางอย่างไปก่อน เพื่อที่เขาจะจัดส่งสินค้าให้กับเราได้นะคะ ซึ่งถ้าเราไม่มีสติเราก็จะเผลอโอนเงินไปนั่นเองค่ะ หลังจากที่ทุกคนเห็นกลอุบายของแก๊ง call center ไปมากมายแล้วใช่ไหมคะ ถ้าเกิด เราไม่รู้เท่าทันนะคะ กลอุบายเหล่านี้มันก็จะเปลี่ยนไปเรื่อยๆตามยุคสมัยนั่นเองนะคะ ทางที่ดีเลยเนี่ยถ้าเราได้รับสายนะคะ อะไรแปลกๆแบบเนี้ยไม่ว่าจะเป็นการอ้างหน่วยงานหรือว่าแจ้งเรื่องอะไรให้เราเกิดอารมณ์ร่วมต่างๆนะคะ ให้เราเอ๊ะแล้วก็ตั้งสติไว้ก่อนค่ะ จำไว้เสมอว่าไม่โอนเงินไปนะคะ เราจะไม่ไปถึงกระบวนการที่เราจะโอนเงินไปให้เขาเด็ดขาดนะคะ หรือถ้าเกิดว่ามีการติดต่ออะไรกันแล้ว แล้วเขามีการส่งลิงก์ต่างๆมาให้นะคะ ผ่านช่องทาง เอส เอ็ม เอส หรือ ไลน์ อะไรอย่างเงี้ย แนะนำนะคะว่าอย่าคลิกเด็ดขาดนะคะ จำไว้ค่ะว่าให้เอ๊ะตั้งสติไม่คลิกแล้วก็ไม่โอนค่ะ